สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะค่ะน้องๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเรามาวาดรูปแพนเค้กนะคะ เป็นใบหน้าของน้องมัมมี่น่ารักแบบที่พี่อุ๊วาดให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเริ่มกันค่ะ อันดับแรกค่ะ วาดวงกลมสองวงลงไปนะคะ เป็นดวงตาของมัมมี่ของเรานะคะ มัมมี่ที่พี่อุ๊วาดเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยตื่นนะคะ ก็ดูง่วงๆนิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะ ลากเส้นนะคะ เป็นเส้นโค้งด้านในนะคะ ทำเป็นตาปรือๆของเขานะคะ แล้วก็ลากเส้นโค้งอีกสองเส้นนะคะ เป็นดวงตาดำด้านในของเขานั่นเองนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็ลากวงกลมนะคะ วงใหญ่นะคะ ทำเป็นใบหน้าของน้องมัมมี่นะคะ อันนี้อยากให้ใหญ่แค่ไหนก็ตามความชอบของน้องๆที่อยากวาดเลยนะคะ อ่า ค่อยๆลากนะคะ พอลากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้วาดปากให้น้องมัมมี่ด้วยนะคะ ลากเป็นเส้นครึ่งวงกลมแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้องมัมมี่เนี่ยเขาก็จะพันด้วยผ้าใช่ไหมคะ ก็ให้ลากเส้นค่ะ ทะแยงไปมานะคะ ในวงกลมนะคะ เป็นเหมือนผ้าที่พันน้องมัมมี่นั่นเองนะคะ ค่อยๆลากนะคะ จะลากตามพี่อุ๊เลย หรือว่าจะลากเป็นแนวเฉียงทะแยงทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ น้องๆก็อาจจะเคยดูการ์ตูนมัมมี่นะคะ ก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีผ้าพันแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้เรามาเริ่มลงสีกันค่ะ พี่อุ๊ใช้สีขาวนะคะ ลงเป็นดวงตาของเขาก่อน แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ ลงเป็นเปลือกตาที่ยังปรือๆของน้องมัมมี่อยู่นะคะ แล้วก็ใช้สีฟ้าค่ะ ระบายเป็นผ้าตรงกลางนะคะ ให้มันมีแบบว่าความมิติมากขึ้น เพราะว่าถ้าใช้สีครีมหรือว่าสีขาวอย่างเดียวระบายผ้าพันมัมมี่อย่างเดียวก็อาจจะดูแบบเพลนๆไปนิดนึงนะคะ พี่อุ๊ก็เลยเอาสีขาว เอาสีฟ้านะคะ มาระบายตรงกลางนิดนึงนะคะ แล้วคราวนี้พี่อุ๊ก็ลงใช้เป็นสี อ่า ครีมอ่อนๆนะคะ ระบายเป็นผ้าที่พันน้องมัมมี่ของเรานะคะ แต่ละแบบที่พี่อุ๊สอนนะคะ ก็จะไม่สอนแบบที่ซับซ้อนหรือว่ายากมากนักนะคะ เพื่อที่น้องๆจะได้วาดออกมาได้สวยงาม แล้วก็วาดได้สำเร็จทุกคนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่อุ๊ก็ใช้สีดำค่ะ ระบายดวงตาด้านในของน้องมัมมี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่อุ๊ใช้สีฟ้าตัดขอบอีกหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้องมัมมี่ของเรา เราก็เปิดเตาแพนเค้กค่ะ ในระดับความร้อนปานกลางนะคะ แล้วรอแป้งสุกค่ะ พอแป้งสุกเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้แพนเค้กแบบไม่ผสมสีค่ะ ระบายทับลงไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้ทั่วๆชิ้นงานเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รอแป้งสุกอีกหนึ่งครั้งนะคะ พอฟองอากาศนะคะ ขึ้นเต็มไปหมดนะคะ ก็แปลว่าแป้งเริ่มสุกแล้ว น้องๆก็ใช้พายางซิลิโคนค่ะ เซาะรอบๆชิ้นงานนะคะ เสร็จแล้วก็กลับด้าน เรียบร้อยแล้วค่ะ แพนเค้กหน้าน้องมัมมี่ของเรานะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ พี่อุ๊มั่นใจน้องๆวาดได้แน่นอน วาดเสร็จแล้วไปรับประทานกันเลยค่ะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อุ๊เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อุ๊นะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อุ๊กันด้วยนะคะ พี่อุ๊มีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อุ๊นะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อุ๊มีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อุ๊ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ